เจริญในธรรม เจริญในใจ จงมีแก่วัน มีความหวังของญาติโยมที่ได้ซื้อหวยรวยเบอร์นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นแห่งความคาดหวัง หวังว่าจะถูกหวยแต่ก็ไม่ถูกนั่นเอง ก็มีผิดหวังบ้างก็เป็นธรรมดา แต่เราก็ต้องหวังในการสร้างบุญสร้างกุศลมากดีมากกว่า เพราะหวังซื้อหวยรวยเบอร์มันอาจจะไม่ถูก จะถูกกินเป็นส่วนมากนั่นเอง จะได้เงินนี่ก็เป็นสิ่งที่มีโอกาสน้อย 1 ใน 10 นั่นเอง ถ้าหนึ่งตัวนี่ 1 ใน 10 ถ้าสองตัวนี่ก็ 1 ใน 100 ใน 99 นั่นเอง <laughs> ก็ถือว่าโอกาสถูกก็มีน้อย แต่เราจะถูกหรือจะผิดเราก็ต้องเรียนรู้กันไป เรียนรู้กาย เรียนรู้ใจ เรียนรู้ตนเอง เรียนรู้ผู้อื่นนั่นเอง เราก็เจริญเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขาไปเรื่อยๆ นั่นเอง การเจริญพรหมวิหารสี่ เรามีปัญญาอย่างพรหม พรหมปัญโญนั่นเอง มีปัญญาอย่างพรหม เป็นผู้ที่มีปัญญาแบบพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย มีปัญญาแบบวิริยาธิกะทั้งหลาย มีปัญญาแบบศรัทธาธิกะทั้งหลายที่ท่านไปบำเพ็ญเป็นพระพุทธเจ้า วิริยาธิกะ ศรัทธาธิกะ ปัญญาธิกะนั่นเอง เราก็ถือว่ามาเรียนรู้ศึกษากายใจของเรา วันคืนเลื่อนคล้อย ช่วงอากาศหนาวก็จะผ่านไป จะเข้าสู่หน้าแล้งแล้วนั่นเอง เดือนมีนาก็เดือนหน้าร้อนนั่นเอง พรุ่งนี้ก็เป็นวันหมดอายุของบัตรประชาชนของพระพิสิทธิ์แสนสมบัตินั่นเอง วันหมดอายุของบัตรประชาชนแล้ว วันที่ 3 มีนา ก็เป็นวันเกิด ก็พอดีก็จะไปทำบัตรประชาชนใหม่นั่นเอง อีก 8-9 ปี ใกล้ๆ 60 จะถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้นั่นเอง ก็ทำบัตรประชาชนไว้เพื่อสะดวกในการไปนั้นไปนี้ แต่ไม่ได้ไปต่างประเทศนั่นเอง อยู่ในประเทศไทยนี่แหละ ไม่ได้ไปไหน แล้วไม่อยากจะไปไหนด้วย ถ้าไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยก็ไม่ออกต่างประเทศนั่นเอง เราก็อยู่ในประเทศไทยนี่แหละ ประเทศที่สงบระงับ ประเทศที่ไม่วุ่นวาย ไม่มีการแย่งกันกินเท่าไหร่ แย่งถิ่นกันอยู่ แย่งคู่กันพิศวาส แย่งอำนาจกันครอบครองเท่าไหร่ เราก็ต้องอยู่ด้วยธรรมวินัยนั่นเอง เราก็อยู่ด้วยธรรมาธิปไตย อย่าเอาโลกาธิปไตย ประชาธิปไตยหมู่มากลากไปเป็นเหตุ ทำให้เราอึดอัดขัดเคืองนั่นเอง เราก็อยู่ในประเทศที่เหมาะควรแล้ว พระพุทธเจ้าท่านว่าอยู่ในประเทศอันเหมาะควรเนี่ยเป็นมงคลอันสูงสุดนั่นเอง ประเทศไทยเหมาะควรที่จะบำเพ็ญกุศล บำเพ็ญบารมีได้เต็มที่เต็มกำลัง เพราะประเทศไทยเป็นพุทธมามกะมาหลายยุคหลายสมัยแล้ว เป็นหลายพันปีแล้วนั่นเอง ก็ถือว่าเราเกิดในประเทศไทย มีภาษาไทยตั้งแต่สมัยสุโขทัยที่ตั้งภาษาไทยขึ้นมานั่นเอง 700-800 ปีแล้วก็จะผ่านไปตามลำดับนั่นเอง เราก็ถือว่าใช้ภาษากลางเป็นภาษาเทศน์ เป็นภาษาธรรมที่เราต้องทำจิตใจให้เป็นผู้ที่มีความจำ มีความ รู้ความสามารถในการเรียนรู้ศึกษากายใจ เราก็จะเป็นญาติทางสายเลือดบ้าง ญาติธรรมบ้าง เราก็จะเป็นผู้เกื้อกูลกันไปสู่มนุษย์สมบัติ ไปสู่สวรรค์สมบัติ เพื่อไปพระนิพพานสมบัติ อันเป็นที่สงัด อันหมู่สัตว์ยินดีได้โดยยากนั่นเอง พรุ่งนี้พี่ชายก็ท่านก็จะมาเยี่ยม มาเอารถมาให้คันหนึ่งมาใช้ ท่านก็เอารถมาให้ใช้คันหนึ่ง ก็ถือว่าดีอยู่ พอได้สะดวกในการไปการมา จะไปพึ่งพาผู้อื่นนะพึ่งยากนั่นเอง ต้องพึ่งพาญาติทางสายเลือดบ้าง ญาติธรรมทั้งหลายที่เกื้อกูลกัน ให้ตุ๊ยันอยู่บ้านเมืองนะเหนือได้ ก็อาศัยญาติโยมพี่น้องไต พี่น้องคนเมือง พี่น้องคนไทยที่มาได้เมียคนไตใหญ่นั่นเอง ท่านก็ใส่บาตรทำบุญ พาลูกพาหลานใส่บาตรทำบุญเลี้ยงดูให้พระอภิสิทธิ์ตุ๊ยันนี่อยู่บ้านเมืองนะเป็นเนื้อเดียวกันนั่นเอง เป็นผู้ที่อยู่พระประจำอยู่แล้ว ไม่ค่อยได้ไปไหนแล้ว ต่อจากนี้ไปก็ไม่ค่อยจะไปไหน แต่อยู่แต่ถ้ำเมืองนะเป็นหลักนั่นเอง จะไปที่นั่นที่นี่ก็ไม่เกินอาทิตย์ ก็ต้องกลับมานั่นเอง ก็ถือว่าเราเป็นพระประจำแล้ว ชาวบ้านเขาก็มีความรักความผูกพัน เวลาได้รถใหม่มาก็ให้เราเจิมรถบ้าง ให้เรามัดคอรถบ้างตามเหตุตามปัจจัยนั่นเอง ก็ถือว่าเราเป็นคนบ้านเมืองนะเหนือก็ว่าได้ โยมแม่ที่นางอำพรแสนสมบัติก็เข้ากลุ่มสมาชิก 5 บาทของบ้านเมืองนะเหมือนกัน เข้ามา 10 กว่าปีแล้วนั่นเอง เข้ากลุ่มสมาชิก 5 บาท หมดเงินไปหลายพันแล้ว ก็ถือการเป็นช่วยเหลือเกื้อกูลกันนั่นเอง แต่โยมแม่ยังไม่เจ็บป่วย ยังไม่ล้มตาย เงินก็ยังไม่ได้ ก็ต้องช่วยกันไป ศพละ 5 บาท หมดไปหลายพันหลายหมื่น แต่ไม่เป็นไร เพราะเราร่วมด้วยช่วยกัน โยมแม่ก็เอามาเข้าสมาชิกที่นี่ แต่เราก็ยังไม่ได้เข้า เพราะเราอาจยังไม่เข้า อีกหน่อยถ้าแม่ตายอาจจะเอาเราเข้าอีกคนละ 5 บาทก็ได้ ก็แล้วแต่เหตุแล้วแต่ปัจจัยนั่นเอง ก็ถือว่าเรามาอยู่เมืองนะมา 20 กว่าปีแล้วนั่นเอง อยู่มาเกือบ 20 พรรษาที่มาอยู่ที่นี่นั่นเอง ก็ถือว่าเราอยู่เป็นพระประจำแล้ว ชาวบ้านเขาก็มีความรักความเห็นใจเรานั่นเอง ท่านก็มีความเห็นใจเรา คนรักเท่าผืนหนัง คนชังเท่าผืนเสื่อ คนที่ไม่พอใจก็มีแต่มีน้อย แต่คนที่เฉยๆก็มี คนที่รักเราก็มีนั่นเอง ก็ถือว่าคนรักเท่าผืนหนัง คนชังเท่าผืนเสื่อ ถึงเสื่อมีมากเท่าไหร่ เราอย่าสนใจมากไม่ได้ เราต้องสนใจเสื่อ แค่เรานอน แค่เรานั่งพอแล้วนั่นเอง เราก็ถือว่าสนใจคนที่รักเรา ใครจะว่าดีก็ตาม ไม่ดีก็ตาม ก็เป็นเรื่องของเขา เรื่องของเราเป็นตุ๊ ยัน ตุ๊ ชด ตชด. นั่นเอง ตุ๊ชายแดนนั่นเอง ตุ๊ชายแดน อยู่ชายแดนมาเป็นประจำ อยู่ที่นี่ถ้าคนไม่ตั้งใจมาไม่ถึงนั่นเอง ก็ถือว่าเรามาอยู่ที่นี่ก็ 20 กว่าปีแล้วนั่นเอง ตั้งแต่พรรษา 7 ตอนนี้ก็เข้า 29 30 พรรษานั่นเอง 20 กว่าปีแล้วเรามาจำพรรษาที่นี่ ฉะนั้นเราจะอยู่ไปเรื่อยๆ นั่นเอง ถ้าชาวบ้านเขายังใส่บาตร ยังทำบุญ ยังมีการเห็นอกเห็นใจอยู่ ยังมีช่วยเหลือเกื้อกูล เราก็อยู่เป็นพระประจำนั่นเอง เราจะอยู่กับพี่น้องไต พี่น้องคนไตเมืองนะเหนือไปเรื่อยๆ นั่นเอง ตราบเฒ่าเข้าโลงไปก็ว่าได้นั่นเอง ก็ถือว่าไปเรื่อยๆ นั่นเอง ถ้าโยมเขายังใส่บาตรเราก็ยังอยู่ ยังอยู่ดูแลหลุบเหลา หลุบหวาย หลุบสีวลี ดูแลญาติโยมที่ล้มหายตายจาก มีงานทำบุญเราก็ไป ถ้าเขาไม่นิมนต์เราก็ไม่ไป ตามเหตุตามปัจจัยที่เขานิมนต์ก็ไป ไม่นิมนต์ก็เราก็เฉย เราก็สบาย ไม่ต้องเดือดร้อนมากนั่นเอง ไปเราก็ต้องนำสวดอีกนั่นเอง นำสวดพาหุงมหากาฬ เจ็ดตำนาน 12 ตำนาน ถวายพรพระ บทสวดที่เราสวดได้ก็มีการทบทวนเรื่องเก่าๆ ที่เรายังทำไม่ได้นั่นเอง มีเรื่องอุปกิเลส 16 บ้าง เรื่องต่างๆ ที่เราต้องเพียรทำให้เป็นธรรมอันยิ่งนั่นเอง ถ้าเราไม่เพียรเป็นธรรมอันยิ่ง เราก็จะกินบุญเก่าไปเรื่อย บุญก็จะหมดไปเรื่อยๆ นั่นเอง บุญกุศลบารมีเราต้องเพียรสร้าง เพียรบำเพ็ญไปเรื่อยนั่นเอง ถ้าเราไม่เพียรสร้างเพียรบำเพ็ญไปเรื่อย มันก็จะหมด วางว่างเบา เรารับเอาสิ่งต่างๆ เราก็เป็นทุกข์ รับเอาราคะโทสะโมหะ เราก็เป็นทุกข์เองนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องปล่อยวางคนที่ไม่ชอบ คนที่ชอบใครชังช่างเถิด ใครเชิดใครชูช่างเขา ใครเบื่อ ใครบ่นทนเอานั่นเอง ถ้าใจเราร่มเย็นด้วยศีลด้วยธรรมเป็นพอนั่นเอง ถ้าจิตใจเราร่มเย็นด้วยการสวดมนต์แผ่เมตตาอนุโมทนาอ่อนน้อมถ่อมตนบันทึกบุญทุกวัน เราก็จะมีความสุขในวัยต้น ปฐมวัย วัยกลางคน มัชฌิมวัย เราก็จะดีในวัยกลางคน ปัจฉิมวัย วัยสุดท้าย เราก็จะตั้งมั่นในบุญทานการกุศล เราก็จะมีการเจริญอุเบกขาไปเรื่อยๆ นั่นเอง เมตตากรุณาเรามีอยู่ไปเป็นประจำอยู่แล้ว เหลือแต่อุเบกขาที่คนที่ทำไม่ดีกับเรา เราก็ต้องอุเบกขาต่อเขานั่นเอง เพราะว่าเราเป็นคนที่เมตตาคนอื่น คนอื่นไม่เมตตา เราก็ต้องทำตามกฎตามระเบียบที่สมควรจะทำได้นั่นเอง เพราะเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องไม่เอ็นดูคนอื่นมากเกินไป ต้องรักตัวเองมาก รักให้เขาไม่ได้ทำร้ายเรานั่นเอง ฉะนั้นความรักความเมตตาเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้ารักไม่มีกฎเกณฑ์ รักแบบผูกพัน รักแบบฉ้อโกงกัน ก็ทำให้อึดอัดขัดเคือง เกิดมาเจอกันก็มาทำร้ายซึ่งกันและกัน เราจะไม่ทำร้ายซึ่งกันและกัน เราจะทำตามกฎตามระเบียบที่เรา มีกฎหมายรองรับไว้นั่นเอง เราก็จะไม่ผิดศีลธรรม ไม่ผิดกรรมฐาน ไม่ผิดสิ่งที่เราเรียนรู้ศึกษามานั่นเอง รู้จักเหตุ รู้จักผล รู้จักตน รู้จักประมาณ รู้จักกาล รู้จักบุคคล รู้จักผู้ชุมชนนั่นเอง ถ้าเรารู้เจ็ดอย่างนี้แล้ว เราก็เป็นผู้ใหญ่นั่นเอง ใหญ่ในการสร้างคุณงามความดี ใหญ่ในการสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีให้เต็มที่เต็มกำลังนั่นเอง กาลเวลาล่วงเลยผ่านไป ช่วงแห่งวัยเราก็ผ่านไปตามลำดับนั่นเอง หน้าแล้งหน้าร้อนก็พัดเข้ามาแล้ว หน้าหนาวก็จะหมดไปแล้วนั่นเอง ปีนี้ก็ถือว่าไม่ร้อนเหมือนปีที่แล้วนั่นเอง เขาพยากรณ์ว่าจะไม่ร้อนเหมือนปีที่แล้ว ปีที่แล้วอากาศร้อนมากนั่นเอง อยู่ในหลุบเหลาก็ยังร้อน ปีนี้ก็ฝนมาตั้งแต่เดือนกุมภาเดือนที่แล้วนั่นเอง เดือนนี้อาจจะตกมาอีกก็ได้ เดือนหน้าก็อาจจะตกอีกก็ได้นั่นเอง เดือนพฤษภาก็เริ่มตก มิถุนา กรกฎา สิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกา ธันวา เดี๋ยวก็สิ้นปีอีกแล้วนั่นเอง นี่แหละกาลเวลาล่วงเลยผ่านไป เราก็จะมีการต้นเดือน กลางเดือน แล้วก็สิ้นเดือนนั่นเอง สิ้นปีไปตามลำดับนั่นเอง ฉะนั้นเราเกิดปีขาลวันอาทิตย์ ชวด ฉลู ขาลก็วันเลข 3 เหมือนกันเอง ชวด ฉลู ขาล เถาะ มะโรง มะเสง มะเมีย มะแม วอก ระกา จอ กุนนั่นเอง 12 นักษัตรก็มีคนที่เกิดมาใน 12 นักษัตรนั่นเอง เหมือนคนเกิดใน 12 เดือนเนี่ย ไม่เดือนใดก็เดือนหนึ่ง อย่างเราเกิดเดือนมีนาวันที่ 3 อีก 2 วันก็เป็นวันเกิดเรา เราก็ไม่ได้บิณฑบาตที่ ณ เหนือ ก็ไปทำบัตรประชาชนที่แม่ริมนั่นเอง ไปที่แม่ริม เพราะเราสังกัดที่วัดป่าดาราภิรมย์ที่แม่ริม ก็ไปทำบัตรประชาชนที่นั่น แล้วเราก็จะได้สะดวกในการไปมาได้สะดวกขึ้นนั่นเอง นี่แหละการทำบัตรประชาชนอีกครั้งนี้อาจจะเกือบเป็นครั้งสุดท้ายนั่นเอง เพราะอายุ 50 นี่อีก 7-8 ปี เราก็จะทำอีกครั้งสุดท้ายใกล้ๆ 60 นั่นเอง นี่แหละ เราก็ไม่คิดว่าเราจะอายุถึง 50-60 ปี แต่ก็ถึงจนได้นั่นเอง เราก็ต้องเตรียมตัวก่อนตาย เตรียมกายก่อนที่เราจะแต่งไปภพหน้าชาติหน้า เตรียมน้ำก่อนที่มันจะแล้งนั่นเอง เตรียมแบงก์ก่อนจะเดินทางนั้น เตรียมอริยทรัพย์คืออะไร คือศรัทธา คือศีล คือหิริ คือโอตตัปปะ มี คือพหุสัจจะ คือการได้ยินได้ฟังมาก การมีการจาคะสิ่งไม่ดีออกไปเรื่อยๆ ปัญญาความรอบรู้ก็จะเกิดขึ้นนั่นเอง สติมาปัญญาเกิด สติเตลิดจะเกิดปัญหา จะเกิดตัณหานั่นเอง ฉะนั้นเราต้องเจริญสติมากๆ นั่นเอง ถ้าเรามีสติมั่นคงแล้ว เราก็ไม่หัวชนที่นั่นที่นี่ เพราะเราขาดสตินิดหนึ่งมันก็หัวชน มีการถลอกบ้างที่หัวนี่ เมื่อวานกวาดใบไม้หัวถลอกไปเหมือนกันนั่นเอง ก็ถือว่าเราเป็นผู้ที่ ประมาทไปนิดหนึ่งก็ทำให้เจ็บ แต่เราก็ไม่สนใจเท่าไหร่ เดี๋ยวเป็นได้ก็หายได้นั่นเอง ก็ความประมาทความพลั้งเผลอเป็นสิ่งที่เจ้ากรรมนายเวรมันทำให้เราต้องเจ็บต้องเป็นนั่นเอง มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ สิ่งที่หลีกเลี่ยงได้คือการมี สติสัมปชัญญะความรู้ตัวทั่วพร้อมนั่นเอง ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมแล้ว เราก็จะถูกเจ้ากรรมนายเวรเบียดเบียนตนเอง เบียดเบียนผู้อื่นนั่นเอง เราก็จะเพียรไม่เบียดเบียนตนเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น เราก็จะเป็นคนที่รู้จักอุปกิเลส 16 นั่นเอง อภิสมาโลโภ โลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่น โทโส ความประทุษร้าย โกโท ความโกรธเคือง อุปนาโห ความผูกเวรหมายมั่นกัน มัคโค ความลบหลู่ดูถูก ปาราโส ความยกตัวขึ้นเทียมผู้อื่น อิสสา ความริษยา มัจฉริยัง ความตระหนี่เหนียวแน่นกีดกันทั้งข้าวของและวิชาความรู้ มายา ความเป็นคนเจ้าเล่ห์เจ้ากล สาเทยัง ความโอ้อวดตัวยิ่งกว่าคุณที่มีอยู่ ทัมโพ ความแข็งกระด้างดื้อดึงเมื่อสั่งสอนโดยธรรมโดยชอบ สารัมโพ ความไม่ยอมตามมีเหตุผลอ้างต่างๆ เมื่อว่ากล่าวโดยธรรมโดยชอบ มาโน ความเย่อหยิ่งถือตัวถือตน อติมาโน ความดูถูกล่วงเกินผู้อื่น มาโท ความเมาลงในร่างกายที่ทรุดโทรมด้วยความชราและความป่วยไข้อยู่เป็นนิจ ปมาโด ความประมาทมัวเมาต่ออารมณ์ที่น่ารักและน่าชัง เราก็จะไม่มัวเมาใน ปัจจุบันและอนาคตนั่นเอง เราจะปล่อยวางว่างเมา เราไม่รับเอาความมัวเมา เราก็ไม่เมาตนเอง ไม่เมาผู้อื่น ไม่เอาน้ำดองของเมามาเข้าสู่ร่างกายของเรา เราก็จะมีศีลห้าครบทุกข้อ 1 ปาณา 2 อทินนา ลักทรัพย์ 3 กาเม ผู้ที่มีครอบครัวคือกาเม ผู้ที่ถือนักบวชคืออพรหมจริยา ข้อที่ 4 คือมุสา ไม่พูดเท็จ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดเพ้อเจ้อ ไม่พูดโกหกหลอกลวงซึ่งกันและกัน ข้อที่ 5 คือการ ไม่ดื่มน้ำดองของเมานั่นเอง แค่เราเมาลูกเมาหลานเมาเงินเมาทอง เราก็เมาเต็มที่ ยิ่งเอาน้ำดองของเมาไปย้อมให้จิตใจมันฟูให้มันแฟบ ทำให้เป็นคนมีสติ ไม่ดี เป็นคนไม่สมประกอบ เป็นคนที่เข้าสวนปรุง เข้าศรีธัญญาไปตามลำดับนั่นเอง ฉะนั้นเราจะเป็นคนที่มีสติสัมปชัญญะ รู้ตัวทั่วพร้อม พร้อมที่จะ เรียนรู้กายใจของเรานั่นเอง เราเรียนรู้กายใจของเราแล้ว กายใจของเรา เราก็มีธรรมะคำสั่งสอน ธรรมะวินัยนั่นเอง มีศีลห้าปัญจพรหมจรรย์บ้าง มีศีลห้ากาเมบ้าง ผู้ที่มีครอบครัวนั่นเอง แต่ผู้ที่ออกบวชต้องอยู่คนเดียวให้ได้ ถ้าเราอยู่คนเดียวให้ได้ เราก็ตายตายคนเดียว ไม่ต้องไปตายกับใคร ไม่ต้องห่วงอะไรใคร ต่างคนต่างเกิดมา ต่างคนต่างตาย ไม่มีใครตาย ตามกันไปหรอก แต่คนตายตามกันไปก็ไปคนละทิศละทาง บางคนก็ตกนรก บางคนก็เป็นเปรต บางคนก็เป็นอสุรกาย บางคนก็เป็นสัตว์เดรัจฉาน บางคนก็เป็นคน บางคนก็เป็นมนุษย์นั่นเอง เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูง เหมือนดังยุงมีดีที่ไวคน ถ้าใจต่ำ เป็นได้แค่เพียงคนนั่นเอง ก็เสียทีที่ตนได้เกิดมา ใจสะอาด ใจสว่าง ใจสงบ ถ้ามีครบ เขาเรียกมนุษย์สาวะ เพราะคิดถูก พูดถูก ทำถูกทุกเวลา เปรมปรีดา คืนวันสุขสันต์จริง ใจสกปรกมืดมัวและร้อนเร่า ใครมีเข้าควรเรียกว่าผีสิง เพราะคิดผิด พูดผิด ทำผิด จิตประวิง ทำในสิ่งนำตัวกลั้วอบายนั่นเอง คิดดูเถิด ถ้าใครไม่อยากตก ให้รีบยกใจตน รีบบากบั่นขวนขวายให้ใจสูงเสียได้ก่อนตัวตาย ก็สมหมายที่เราเกิดมา อย่าเชือนเอ่ยนั่นเอง เราเกิดมาเป็นคนแล้วเราอย่าละคะละคน ทั้งดีบ้างไม่ดีบ้าง ต้องอดีเป็นมนุษย์นั่นเอง เป็นมนุษย์จิตใจต้องสูงส่ง จิตใจมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา มีพรหมวิหารสี่ เพื่อจะละอคติสี่ อคติเพราะความรัก อคติเพราะความโกรธ อคติเพราะความหลง อคติเพราะความกลัวนั่นเอง เราก็เพียรละอคติทั้งสี่ได้ เราก็จะเป็นผู้ที่เป็นผู้ใหญ่ได้เต็มที่เต็มกำลัง ไม่ใช่เป็นแค่ผู้ใหญ่บ้าน ไม่ใช่เป็นแค่ผู้นำเท่านั้น แต่เป็นผู้ที่มีคุณธรรมในจิตใจ มีรู้จักเหตุ รู้จักผล รู้จักตน รู้จักประมาณ รู้จักกาล รู้จักบุคคล ประชุมชนนั่นเอง ปุริสธรรมเจ็ดนี่แหละ จะทำให้เราท่านทั้งหลายเป็นผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์ เป็นผู้ใหญ่ที่จะสร้างคุณงามความดีไม่เบื่อไม่หน่ายทุกวันนั่นเอง เก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆ เก็บบุญกุศลบารมีไปเรื่อย เอาบุญต่อบุญ เอากุศลต่อกุศล เอาบารมีต่อบารมีไปเรื่อยๆ เราก็จะเป็นคนที่อิ่มในบุญในกุศลในบารมี มีความปิติความสุขนั่นเอง ปัสสัทธิมันก็จะเกิดขึ้น ความอิ่มใจความเบิกบานใจก็จะมีนั่นเอง เหมือนโพชฌงค์เจ็ด หนึ่ง สติสัมโพชฌงค์ สอง ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ สาม วิริยะสัมโพชฌงค์ สี่ ปิติสัมโพชฌงค์ ห้า ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ หก สมาธิสัมโพชฌงค์ เจ็ด อุเบกขาสัมโพชฌงค์นั่นเอง โพชฌงค์เจ็ดนี้จะขาดข้อใดข้อหนึ่งไปไม่ได้นั่นเอง เพื่อเจริญมรรคมีองค์แปด เพื่อเจริญพละห้า อินทรีย์ห้า ศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญานั่นเอง เจริญอินทรีย์ห้า พละห้าแล้ว เราก็มีสติปัฏฐานสี่ มีสัมมาปัฏฐานสี่ เพียรกั้น เพียรชำระ เพียรกระทำ เพียรเจริญให้ยิ่งๆ ขึ้นไปนั่นเอง เพียรรักษานั่นเอง ฉะนั้นสัมมาปัฏฐานสี่ มีอิทธิบาทสี่ มีฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา มีฉันทะในการฟังธรรม ฉันทะในการนำกันสวดมนต์ ฉันทะในการสร้างคุณงามความดีไปเรื่อย ในการอนุโมทนาต่อคนที่ทำคุณงามความดีในโลกมีจำนวนมากนั่นเอง บุญนี่แหละเป็นของใหญ่ ใหญ่ที่เราจะสร้างคุณงามความดี แต่บาปกรรมเป็นของเฉพาะตน ไม่สามารถจะโอนให้ใครได้นั่นเอง เป็นของคนใดคนหนึ่งที่ทำราคะโทสะโมหะให้เกิดขึ้น มันก็เป็นของคนนั้นนั่นเอง แต่บุญกุศลบารมีเป็นของใหญ่ที่เราทั้งหลายต้องอนุโมทนา ต้องมีการอนุโมทนา เอาบุญต่อบุญ เอากุศลต่อกุศล เอาบารมีต่อบารมีไปเรื่อยๆ เราก็จะมีบารมี 10 ทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมี วิริยะบารมี ขันติบารมี สัจจะบารมี อธิษฐานบารมี เจริญเมตตาบารมี อุเบกขาบารมี ก็จะมีเต็มที่เต็มกำลังนั่นเอง ฉะนั้นเราต้องมีบารมี 10 ให้เต็มที่ เพราะบารมี 10 นี่แหละทำให้เราสร้างเป็นสาวกภูมิได้ เพราะการสร้างบารมี 10 ตั้งสองอสงไขยถึงเป็นสาวกภูมิได้ ถ้าปรารถนาปัจเจกพระพุทธเจ้าต้องสร้างสามอสงไขยขึ้นไป ถึงจะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าได้ อุปปารบารมีนั่นเอง ถ้าปรารถนาซึ่งพุทธเจ้า ปรารถนาพระโพธิสัตว์ เราก็ต้องสร้างบารมี ปรมัตถบารมี บารมี 30 ทัศนั่นเอง ที่พระพุทธเจ้าทุกๆ พระองค์ท่านสร้างเต็มที่เต็มกำลัง ท่านเลยเป็นผู้ที่อยู่สูงกว่าพระปัจเจกพุทธเจ้า สูงกว่าพระอรหันตเจ้า สูงกว่าพระอนาคามี สกทาคามี โสดาบันนั่นเอง สูงกว่า ฉะนั้นพระพุทธเจ้า พระผู้ที่มีปัญญาบารมี วิริยะบารมี ศรัทธาบารมีนั่นเอง ที่ท่านทำได้เต็มตามกำลัง เพราะวิริยะบารมีเนี่ยแหละ ท่านทำบำเพ็ญมานาน ยาวนานมาก ถึงเป็นวิริยะธิกะนั่นเอง ท่านสร้างปัญญาบารมีเพื่อจะตรัสรู้เร็วนั่นเอง ถ้าศรัทธาธิกะนี่ท่านสร้างอย่างกลางๆ ถ้าอย่างสูงคือวิริยะธิกะ อย่างกลางคือศรัทธาธิกะ อย่างต่ำคือปัญญาธิกะนั่นเอง ฉะนั้นปัญญาย่อมเป็นพื้นฐาน เป็นแบบฐานที่จะทำให้เราหลุดพ้นได้ สติมาปัญญาเกิด สติเตลิดจะเกิดตัณหา จะเกิดปัญหานั่นเอง ฉะนั้นเราต้องเจริญปัญญา สัมมาทิฏฐิ เรียนรู้กันไปเรื่อยๆ นั่นเอง ปริยัติรู้คัมภีร์ ปฏิบัติดีรู้เท่าทันกิเลส ปริเวทเพื่อจะรู้แล้วละปล่อยวางไปเรื่อยๆ นั่นเอง ถ้าเราปล่อยวางไม่ได้ เราก็ไม่ว่างเบา เรารับเอากิเลส 16 เราก็เป็นทุกข์ไปเรื่อยๆ นั่นเอง รับเอาราคะโทสะโมหะ รับเอารักโลภโกรธหลงไปเรื่อยๆ เราก็จะเป็นคนที่ถูกมารห้าอย่างครอบงำนั่นเอง กิเลสมารคือว่ากิเลส 16 ขันธมารคือว่าขันธ์ห้าของเรา สาม มัจจุมาร มารคือความตาย สี่ เทพบุตรมาร มารที่เป็นเทพบุตรที่ไม่อยากให้เราสูงกว่าเขานั่นเอง เทพบุตรมาร ห้า อภิสังขารมาร มารที่ละเอียดที่ทำให้เราเวียนว่ายตายเกิดนั่นเอง มารทั้งห้านี่แหละจะครอบงำทำให้เรามองไม่เห็น เราก็จะเป็นผู้ที่ถูกสิ่งไม่ดีครอบงำนั่นเอง เราก็จะเป็นคนที่ทุกข์ในเบื้องต้นและเบื้องปลายนั่นเอง เบื้องต้น เบื้องกลาง เบื้องปลาย ทุกข์ในไม่หาที่สุดไม่ได้นั่นเอง ฉะนั้นเราทั้งหลายต้องมีการเรียนรู้ศึกษาธรรมะคำสั่งสอนของพุทธเจ้าไปเรื่อยๆ การเรียนรู้ศึกษาธรรมะของพุทธเจ้านี่แหละทำให้เราเป็นคนที่มีความสุขในปัจจุบันและอนาคตนั่นเอง ถึงปัจจุบันไม่ดี อนาคตย่อมสว่างไสว สร้างคุณงามความดี ไม่เบื่อไม่หน่าย สร้างไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ สร้างไปเพื่อจะสร้างทานบารมีจนถึงอุเบกขาบารมีนั่นเอง ฉะนั้นเราทั้งหลายพุทธบริษัทสี่ อุบาสกอุบาสิกา ผู้ที่รักการประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อความหลุดพ้น เราก็ต้องยินดีในศาสนาพรหมจรรย์ ยินดีในการไม่เวียนว่ายตายเกิด ยินดีในการออกจากกาม อย่ายินดีในคู่ผัวตัวเมีย อย่ายินดีในการผูกรักสิ่งของที่เป็นโลกียทรัพย์ เราต้องยึดในโลกุตตรทรัพย์ ทรัพย์ที่อยู่เหนือโลกนั่นเอง ไม่เวียนว่ายตายเกิดในภพน้อยภพใหญ่ เราก็จะปล่อยวาง เราก็จะว่างเบา เราไม่รับเอาสิ่งต่างๆ เราก็ไม่เป็นทุกข์ในปัจจุบันและอนาคตกาลนั่นเอง ฉะนั้นเราทั้งหลายต้องทำปัจจุบันธรรมให้ดี ถ้าทำปัจจุบันให้ทำให้ดีแล้ว เราก็จะมีความสุขในอนาคตกาลแน่นอนนั่นเอง ฉะนั้นวันนี้กลุ่มเราที่ได้พากันสร้างคุณงามความดี กลุ่มได้หมดถ้าสดชื่น กลุ่มสวดมนต์บทมหาจักรพรรดิ กลุ่มสวดมนต์ทำวัตรเช้าทำวัตรเย็น เราก็ฟังธรรมอยู่ไม่เบื่อไม่หน่ายอยู่แล้ว ฟังแล้วฟังอีก ปฏิบัติแล้วปฏิบัติอีก เรียนรู้แล้วเรียนรู้อีก เพื่อจะเป็นบาทฐานให้เรามีฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสา มีอิทธิบาทสี่ คุณเครื่องแห่งความสำเร็จ เพื่อให้เรามีโพชฌงค์เจ็ด สติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ ปิติสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์ อุเบกขาสัมโพชฌงค์นั่นเอง โพชฌงค์เจ็ดนี้จะขาดข้อใดข้อหนึ่งไปไม่ได้ แล้วเราก็จะเป็นผู้ใหญ่ รู้จักเหตุ รู้จักผล รู้จักตน รู้จักประมาณ รู้จักกาล รู้จักบุคคล ประชุมชนนั่นเอง ประชุมชนจะเป็นยังไงเราไม่ต้องสนใจมาก เพราะประชุมชนเขาก็จะเป็นคนที่ไปตามโลกนั่นเอง อัตตาธิปไตย ประชาธิปไตย หมู่มากลากไป ปิตาธิปไตย เลยเข้าถึงธรรมาธิปไตยไม่ได้นั่นเอง ทางออกของโลกคือธรรมาธิปไตยที่จะทำให้โลกนี้เป็น ผู้อยู่เหนือโลกนั่นเอง ธรรมย่อมอยู่เหนือโลก โลกเท่าแผ่นดิน ธรรมแค่ปลายเข็มนั่นเอง นี่แหละ ธรรมแค่ปลายเข็ม มันทะลุทะลวงไปสู่มนุษย์สมบัติ สู่สวรรค์สมบัติ เพื่อไปพระนิพพานสมบัตินั่นเอง ฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ศึกษากันไป เรียนรู้ศึกษากายใจของเรา เรียนรู้ศึกษาผู้อื่นไปเรื่อยๆ ถ้าเราเรียนรู้ไปเรื่อยๆ เราก็จะไม่เบื่อหน่ายในการฟังธรรม ไม่เบื่อหน่ายการฟังอุปกิเลส 16 ไม่เบื่อหน่ายในการเรียนรู้ความเป็นมนุษย์นั่นเอง เราก็จะเป็นผู้ที่อยู่เหนือกามภพ รูปภพ อรูปภพทั้งหลาย เราก็จะเป็นคนที่ไม่ยึดมั่นนางตัณหา นางราคา นางอรดี เราก็ไม่ยินดีในโลกทั้งสาม กามโลก รูปโลก อรูปโลกนั่นเอง เราก็ยินดีในโลกุตตรธรรม ธรรมที่อยู่เหนือโลกนั่นเอง ฉะนั้นเราทั้งหลายกลุ่มต่างๆ ที่เราพากันสวดมนต์ พากันฟังธรรม ให้เราน้อมบุญน้อมกุศลน้อมบารมีที่เราทั้งหลายได้กระทำ ได้บำเพ็ญมาในอดีตชาติเรื่อยมาถึงปัจจุบัน น้อมแผ่ไปให้พ่อเกิด แม่เกิด ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ญาติทางสายเลือด ญาติธรรมทั้งหลาย ที่เราระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ได้เห็นก็ดี ไม่ได้เห็นก็ดี ใกล้ก็ดี ไกลก็ดี รอบๆ ข้างของเรา เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งมวล หากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์ ความยาก ความลำบาก ความเดือดร้อนอยู่ ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์ ความยาก ความลำบาก ความเดือดร้อนนั้น ถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้ว ก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไปตลอดกาลและนาน บุญทานการกุศลที่เราทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันมาสร้างคุณงามความดี สร้างบุญสร้างกุศล สร้างบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจ จงเป็นภาวะ จงเป็นเดชะ จงเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายได้ซึ่งอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธรรมสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ